สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสรุปนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับ เรามาดูนิยามของความร้อนกันก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไร แต่ก่อนที่จะอธิบายนิยามนะครับ เราลองมาดูอะไรบางอย่างก่อนนะครับ สมมุติว่าเราเอาน้ำนะครับ ใส่ในบีกเกอร์นะครับ แล้วเราก็ใส่สีผสมอาหารสีแดงลงไปนะครับ แล้วเราก็ไป heat นะครับ แล้วก็ heat มันนะครับ ก็คือให้ความร้อนนะครับกับน้ำที่ใส่สีผสมอาหารลงไปนะครับ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในเมื่อถ้าเกิดว่าเราให้ความร้อนแก่มันนะครับ เราก็จะพบว่าสีผสมอาหารนะครับ ก็จะเกิดการฟุ้งกระจายแล้วก็ลอยขึ้นมานะครับ อันนี้เนี่ยที่ต้องใส่สีผสมอาหารเพราะว่ามันมีเป็นมันเป็นสีเนาะเราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยเราก็จะพบว่าสีผสมอาหารทำไมครับ ก็จะมีพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดตามความรู้ที่นักเรียนมีเนี่ยเราก็จะพบว่าสีผสมอาหารทำไมครับ มีพลังงานจลน์เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่ามันเคลื่อนที่เร็วขึ้นถูกไหมครับ จากที่มันนอนนอนนิ่งอยู่ที่ก้นบีกเกอร์นะครับเราก็จะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงด้วยนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ตัวน้ำก็เหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่เรามองไม่เห็นเพราะมันใสๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็พอสรุปได้แล้วว่าไอ้ความร้อนเนี่ยก็น่าจะเป็นพลังงานรูปหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเราเอาไปให้กับสสารเนี่ยสสารก็จะมีพลังงานมากขึ้นถูกไหมครับ เราก็เลยสรุปว่าความร้อนเนี่ยก็น่าจะเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่สะสมอยู่ในรูปของพลังงานกลในวัตถุนะครับ เช่นสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราให้ความร้อนนะครับกับของแข็งนะครับ เช่นก้อนเหล็กนะครับอะตอมภายในก้อนเหล็กก็จะสั่นนะครับ เพียงแต่อันนี้ตาเรามองไม่เห็นเนาะนะครับ หรือว่าเราถ้าเกิดว่าเราให้ความร้อนนะครับกับแก๊สนะครับ แก๊สเนี่ยก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ โดยที่ความร้อนเนี่ยเราอาจจะเรียกมันว่าพลังงานความพลังงานความร้อนนะครับ หรือว่า thermal energy ก็ได้นะครับ thermal เนี่ยเป็นภาษากรีกนะครับ แปลว่าความร้อนนะครับ โดยที่ความร้อนเนี่ยมีหน่วย เอส ไอ นะครับ คือหน่วยจูลนะครับ แต่ว่าเราอาจจะมีหน่วยที่คุ้นเคยอย่างหนึ่งก็คือหน่วยแคลอรี่นะครับ ซึ่งหนึ่งแคลอรี่เนี่ยมีค่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่งแปดหก จูลนะครับ ถ้าเอาตีเป็นเลขสวยๆหน่อยก็ประมาณ สี่จุดสอง จูลเนาะนะครับ อันนี้ทราบไว้ก็ดีนะครับ ทีนี้เนี่ยไขข้อสงสัยจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าถ้าน้ำเนี่ยที่มีอุณหภูมิเท่ากันเนี่ยจะมีความร้อนเท่ากันหรือเปล่านะครับ เราจะสังเกตว่าน้ำในสองบีกเกอร์เนี่ยเป็นน้ำที่มีปริมาตรไม่เท่ากันถูกไหมครับ ก็คือมีมวลไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันมีอุณหภูมิเท่ากันนะครับ เราลองมาดูว่ามันจะมีความร้อนเท่ากันหรือเปล่านะครับ เอ่อเราก็สามารถทดสอบได้นะครับ โดยการที่เราเนี่ยเอาน้ำแข็งนะครับ ที่มีปริมาตรเท่ากันนะครับ ใส่ลงไปในน้ำในสองบีกเกอร์นะครับ แล้วดูว่าน้ำแข็งเนี่ยในบีกเกอร์ไหนเนี่ยจะละลายหมดก่อนนะครับ ซึ่งผลก็ปรากฏว่าน้ำในบีกเกอร์ที่มีปริมาตรมากกว่านะครับ ก็จะละลายหมดก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถสรุปได้ว่า ตัวอุณหภูมิเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งบ่งชี้ถึงความร้อนนะครับ เพราะว่าเราจะสังเกตว่าน้ำในน้ำที่มีปริมาตรที่มากกว่านะครับ ก็จะมีความร้อนมากกว่านะครับ น้ำที่มีปริมาตรน้อยกว่านะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็เลยสรุปว่า น้ำ ในบีกเกอร์สองใบเนี่ยนะครับ บีกเกอร์ซ้ายที่มีน้ำที่มีปริมาตรมากกว่า ก็จะมีความร้อนมากกว่าน้ำที่ มีปริมาตรน้อยกว่าในบีกเกอร์ขวานะครับ เพราะนั้นเนี่ยอุณหภูมิก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงระดับแสดงถึงความร้อนเฉลี่ยของสสารเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นสิ่งที่แสดงถึง ความร้อนนะครับ หรือพลังงานทั้งหมดนะครับ ของสสารนะครับ อันนี้น่าจะโอเคนะครับ น่าจะเข้าใจนะ จากไดอะแกรมหรือว่าแผนผังนะครับ การเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ เมื่อสสารได้รับความร้อนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นความรู้พื้นฐานก็จะไม่ขออธิบายซ้ำนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูนะครับ ถ้าเกิดว่า เรามีน้ำแข็งนะครับ ที่มีอุณหภูมิติดลบนะครับ ก็คือลบสามสิบองศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำแข็งเนี่ยถูกฮีทนะครับ หรือว่าถูกให้ความร้อนนะครับ ได้รับความร้อนเข้าไปเนี่ย น้ำแข็งเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ เมื่ออุณหภูมิเนี่ยมันสูงขึ้นถึงจุดหลอมเหลวนะครับ มันก็จะละลายนะครับ ละลายก็คือหลอมเหลวจากน้ำแข็งกลายเป็นน้ำนะครับ ซึ่งตอนที่มันละลายเนี่ยจะเห็นว่าอุณหภูมิมันคงที่นะครับ อุณหภูมิมันจะคงที่นะครับ เมื่อมันละลายหมดแล้วเนี่ยกลายเป็นน้ำนะครับ น้ำที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเกิดว่ามันได้รับความร้อนต่อไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับจนกระทั่ง ถึงจุดเดือดนะครับ กลายเป็นน้ำเดือดนะครับ เมื่อกลายเป็นน้ำเดือดแล้วเนี่ย ถ้ามันถูกฮีตต่อนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอน้ำนะครับ เมื่อมันกลายเป็นไอน้ำหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกฮีตต่อไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นไอน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ หรือว่าสูงกว่าจุดเดือดของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสรุปนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับความร้อนนะครับ ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยลืมพูดไปนิดนึงนะครับหน่วยของอุณหภูมินะครับ ถ้าเกิดเป็นหน่วย เอส ไอ เนี่ยก็คือเป็นหน่วยเคลวินนะครับ หรือเราจะเรียก อุณหภูมิอันนี้ว่าอุณหภูมิสัมบูรณ์นะครับ หรือว่า absolute temperature นะครับ คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวินนะ แต่ถ้าเกิดเป็นความร้อนเนี่ยหน่วย เอส ไอ ก็คือเป็นหน่วยจูลนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ได้ความรู้นะครับ มาจากสื่อการสอนของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เนื้อหาและรูปภาพบางส่วนนะครับ ก็เอามาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนสนใจก็ไปอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อเนื่องได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ